ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการตัดผมทรงวินเทจเด็กกันนะครับ หลักการตัดผมทรงแนววินเทจเด็กนั้นนะครับ เราก็จะใช้ตัว 0.5 นะครับในการรองขึ้นไปนะครับ โดยจะเริ่มจากด้าน ขวาก่อนนะครับ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะครับ จากด้านขวาลงมาด้านข้างนะครับ กระโดดขึ้นเล็กน้อยนะครับรองด้วยหวีใหญ่นะครับ ค่อยๆกระโดดขึ้นไปครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเดินหวีนะครับ พร้อมกับปัตเตอร์เลียนนะครับ โดยใช้ตัว 0.5 ในการรองขึ้นไปนะครับ ด้านข้างด้านหลังนะครับ สะบัดข้อมือเบาๆนะครับ เนี่ยบีขึ้นไปนะครับ ตามด้วยปัตเตอร์เลียนครับ ค่อยๆไถขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็ สะบัดข้อมือเบาๆกระดูกขึ้นเล็กน้อยนะครับ เสร็จด้านหลังแล้วเราก็จะมาด้านซ้ายต่อนะครับ ด้านซ้ายก็คือ เราจะใช้หวีตัวหวีใหญ่ในการบังคับนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียน ไถขึ้นไปนะครับ แนบขึ้นไปเลยนะครับ ด้าน ระหว่างปลายคิ้วนะครับ ปลายคิ้ว ค่อยๆกระดกขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันขาวนวลกลมกลืนกันนั่นเองนะครับ เก็บรายละเอียดโดย ใช้หวีใหญ่บังคับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัว 0.5 ออกนะครับ ทีนี้เราก็จะเดินหวีพร้อมปัต เตอร์เลียนนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ เก็บความละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ ขาวนวลและก็กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ จากด้านขวา มาด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ 3 ระดับนะครับ ค่อยปัดหวีลงมานะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วค่อยๆปัดลงมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราทำชำนาญการแล้วนะครับ เราก็จะ คล่องตัวนะครับ สามารถที่จะ เดินหวีไปพร้อมๆกับปัตเตอร์เลียนได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องฝึกนะครับ โดยเฉพาะช่างใหม่ต้องฝึกบ่อยๆครับ สำหรับช่างนะครับที่ผ่านประสบการณ์นะครับมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ ดูได้นะครับเป็นแนวทางแต่ว่าจริงๆแล้วคือช่างใหม่ควรที่จะ ศึกษา นะครับ หรือท่าน ที่สนใจรักวิชาชีพตัดผมนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูเป็นแนวทางในการตัดผมได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับช่วง โควิด -19 นะครับในระลอกที่3นะครับ เราก็สามารถที่จะฝึกเด็ก ได้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่จะมาซอยนะครับ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นั่นก็คือการใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้เนียนขึ้นนะครับ จะให้ดูดีขึ้นนะครับ นี่คือปัตเตอร์เลียนกันขอบ อันนี้คือสไตล์ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ คือเก็บ รายละเอียดนะครับ เราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบไปพร้อมกันเลย เก็บไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเดินปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็ไล่จากด้านขวามาเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ทางด้านขวานี่ก็มาด้านหลังกันต่อนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆสะบัดข้อมือเบาๆเช่นเดียวกันนะครับ ในการตัดผม นะครับ คนเราจะตัดคิ้วได้นะครับ มันก็ต้องอาศัยทักษะประสบการณ์ที่มีความชำนาญงานนะครับ คือทักษะอาชีพนั่นเองนะครับ เป็นอาชีพตัดผมนะครับ สำหรับท่านที่รักอาชีพตัดผมก็สามารถที่จะ ดูให้เป็นแนวทางได้นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะซอยนะครับ สารระดับครับ1 2 3แล้วก็ค่อยๆปัดลงมานะครับ ซอยก็จะเริ่มจากด้านหน้านะครับ มาด้านข้างแล้วก็มาด้านหลังนะครับ ซอยเพื่อที่จะ ให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ ในการซอย ทีนี้เราก็มาซอยด้านซ้ายกันต่อเลยนะครับ ซอยขึ้นไปนะครับ3ระดับนะครับ1 2 3แล้วจะค่อยๆปัดลงมานะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดนะครับโดยการตัดด้านหน้านะครับด้านหน้าก็คือให้ ถึงระหว่างปลายคิ้วนั่นเองนะครับตัดนะครับ ให้กลมกลืนกันนะครับ ให้ไปเชื่อมขนานกันนะครับระหว่างด้านขวาและด้านซ้ายนะครับให้เท่าๆกันนั่นเอง นะครับ แต่ว่าตัดเด็กนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับและก็ให้รวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าเด็ก ส่วนมากก็จะนะครับ อยู่ได้ไม่นานนะครับเด็กนะครับมันก็จะทำให้ ดิ้นนะครับพอดิ้นเราก็ตัดไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเราต้อง ใช้ความประณีตนะครับความรวดเร็วในการตัดนะครับ อย่างน้อยตัดเด็กนะครับ เด็กบางคนก็ อาจจะ มีสมาธินะครับเด็กบางคนอาจจะมีสมาธิส่วนใหญ่ก็ไม่เกินนะครับ10 ถึง 15 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับโดยการเก็บด้านหน้านั่นเองนะครับให้เชื่อมกันนะครับ ด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับให้เชื่อมกันนะครับ ให้กลมกลืนกันนั่นเองครับ แล้วก็จะมากันขอบด้านหน้านะครับ กันขอบนะครับเพื่อที่จะให้ด้านหน้าคมนั่นเองนะครับ คมแล้วก็จะดูดีมีเสน่ห์ ดูแล้วเท่นะครับ ให้กลมกลืนกันไปครับ ครับจะสังเกตจะเห็นว่านะครับหวีเดินไปพร้อมกับปัตเตอร์เลียนนะครับ ไปพร้อมๆกัน นะครับอันนี้คือต้องเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะให้ ขาวนวลแล้วก็กลมกลืนกันนั่นเองนะครับหลักการตัดผมมีอยู่3อย่างคือขาวนวลแล้วก็กลมกลืนครับ ค่อยๆไล่ปัตเตอร์เลียนไปนะครับให้กลมกลืนกันนะครับ ต้องทำบ่อยๆนะครับ ก่อนที่จะตัดเราก็ต้องส่องดูกระจกด้วยนะครับว่าตรงไหนที่มันไม่เสมอกันไม่เท่ากันนะครับเราก็ต้องดูกระจก เป็นหลักนะครับเราก็จะได้รู้นะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาดูดีแล้วก็จะรอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมากันขอบอีกทีหนึ่งนะครับ การกันขอบนะครับถ้าหากว่าเรามีความชำนาญนะครับ อาจจะกันขอบจากด้านขวามาด้านซ้ายด้านซ้ายมาด้านขวาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ถนัดด้านไหนแต่จริงๆแล้วคือก็จะเริ่มไล่จากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับ หลักการตัดนะครับ รอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำฉีดนะครับแล้วก็หวีให้อยู่ทรงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามนะครับทรงวินเทจเด็กนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ